แกง
สบายดีพี่น้องเปิดภาพมาก็เห็นเลย
มาพริกล้อก็ใส่ลาย บ่จะกัด
แกงหน่อไม้
แต่บ่ได้ผักแห้งใหม่นะยังอยู่ไปหนึ่งบ่
ตำอิหยังล่ะ
ตำเกลือ
อื้อหือ ตำเกลือ ขนาดตำยังบ่อยากแหลกจักสิคิดเอาหั้นแหละ ส่ำใด ใส่แกงยังบ่อันนั้น อย่าไปซื้อมากินเถาะเกลือเม็ดใหญ่น่ะ
จักได้ชื่อตะกี้คนนั้น
แกงหน่อไม้พี่น้อง
ชิมมึงเด้อชิมมึงพอชิมมึงดู
บ่บ่
หึ
บ่สิบโมงพู้นแหละสิกิน อิหยัง
เป็นได้หลี
โอ้
มาปรุงบ่
ปรุง
เจ้าเด้ขนาดนี้ค่ะ เริ่ม
เจ้าก็บ่ายโมงบ่ายสองโมงนะ
ขึ้นอะไร
อือ
มาปรุง
มีแต่เฮาแล้วกินมันโฉแล้วเฮาหิว ปรุงมันเป็นเด้อปียอดตะกี้ เออ อ่ะปรุงบ่นี่
ผักพี่น้องเอ้ย
กินก่อนแล้วเฮาก็เขากินกันหิวแล้วไปปิดใดๆไปมัน ตายสิตายได้นี่มันหอกตาย
เพราะเขามันบ่เห็นทางเขาก็เลย
มันบ่เห็นแล้วนี่โอ้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้อง
พี่ดูเผาเฮือนแซ่บบ่น้องเนย แซ่บบ่คะ
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุงเออหลินคือเดียว
อ้าวคือบ่ห้องน้ำซ่ามาเล่นนำแน่
เฮ็ดหมุนพอลี่ครับ อ๋อโอ้ย
เรากินคือเดียว
ลงไป ลงเตียงกับบ่เห็นไผ ลงเตียงกับบ่เห็นไผว่ะ
ค่ะ
อันใดเขาก็เตียงไผ
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกใส่เห็ดเข็มเนาะเบิ่งไกลๆ
ทางมาอื้อ
ข้างอื้อนำ
เฮ็ดหัวโนก็น้อยหนึ่ง
เพราะหนูว่าน้องคนนี้เลย
หัวหยงหัวยอง อืมเฮ็ดหยังมา หมุนก้อนหน่อไม้บ่
เฮ้ยมาละ ถ้าเป็นชอบให้หนูใหม่บอกหน่ะ
ไผเห็น
ทาง
เออได้กิน
ได้สองแนง
ได้กินน้ำน้องเนยนี่
ร้ายเลี้ยงเติบ ไม่เลี้ยงเติบจีละ
ยังไงในสอง
เลี้ยงไงได้หลายดู นั่งนั่ง
อืมแต่ว่าอยู่หน่อยหนึ่ง
หืม เพิ่นได้สองแนงนางใหญ่เพิ่นถือมากำมาอยู่จักสิเหี่ยมือได้ <laughs> แต่หัว แม่นี่ น้องเนยเอ้ยว่ะ
เขาเริ่มเขาเอาใส่เว้ย ไม่เอา
เก่าคือลิ้นดีแท้
ไม่เอาว่ะ ไม่เท้าไปยังขึงก้นหรือไม่ไม่ได้ แต่ยังไงบินต้นต้นที่สี่บ่
ไผ
ไม่ได้ไหมคะ
ขึ้นคือกัน ไม่เท่าก็ขึ้นเบิ่งเด้ ก็ลงมาฮะ
ถ้ากับขืนที่ด้านในกัน
เปลี่ยนกันขึ้นสามคน
ถ้าขืนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ได้ป่ะอันข้อ
อืมดอกเรื่องเขางามเนาะ
อืม งานเหรอไปจัดขวา
ต้องสามหันมา ก็ได้ขายอยู่บนนี้
อืม นะครับ
อืม
แซ่บบ่เนยแกงหน่อไม้
ได้
แซ่บชมกับการหายากเนาะ
ที่มือเท้า ที่มือเท้าไม่เท้าก็
จนหา หาที่สิบได้กินเนี่ย
เหมือนก็คือได้ แต่เอื้อหลีนะพาไปไปวางนั้นเนาะ แต่อันเนี้ย แต่อันนั้นแหละ แต่อันนั้นแหละ ไม่ไปทำเพื่อนก็พาให้เราทางสิ ค่ะก็
ลงนะสาย
ไป
สาวข้ามา
ไปทำผ้ามา มันจะผ้ามาลงทางแล้วค่ะ อะไรอะไรอะไร
ขยามหน้าชุดบ่เป็นตาเบิ่งดอกแต่ช่วงนั้นยามแล้งไงชุดเพิ่นน่ะเป็นงามอยู่พี่น้องเอ้ย ยามหน้าเกือกแต่ขี้ต้ม
เฮ้ยลุยกันนะ
อืมลุยแต่เฮ็ดดำนา
แม่ยังเอออันนี้ ดูจะให้ดูจะหน้า
อืม
ดำหน้าก็อยู่จะดำหน้าฮะ
กัดแม่มังเพชรนี่ อืม มันใช่เหรอ เดี๋ยวคุณจะกัดมันบ่เห็นแห้ง
โอ้เนยสิกินบักพริก โชว์ป้าลุงบ่
ให้กากแล้ว ให้ก็ให้กาก
โอ้นางได้ตอนหน่อไม้บาดเนี่ย
นะ
เอาขึ้นมาละ
เก็ดเค็มแบบทางเหี่ย ถ้าว่าเบิดเค็มเค็มเหี่ยแบบทางเหี่ย
ถ้าแม่นมันบ่ได้อั่นเฮ็ดได้หยังแกงใส่มันบ่พอแกงซ้ำพี่น้อง มันน้อยเดียวนะหน่อไม้มันบ่หลายปานใด
ได้สวยหน่อยหน่อย
ทางเขาเจ้าก็หยุดกินข้าวบ่ได้เพราะว่า
ได้อยู่ประมาณพอได้แกงตอนน่ะ
ปูนเด้
หาช่องหวย ยังบ่ได้ ปลาแดกก็หวยม่วงจะได้แกงหน่อย
ลุกไปลุกมาอยู่เนี่ย
บ่ได้ไม่ถามหามันน้องแต่เนี่ย ถามหาน้องแต่เนี่ยค่ะ
แล้วคือบอกเอามาปอก
เอาเออหลีปนกันบ่ได้น่ะ
แต่แต่แถมมันมาเอาอยู่
มันน้อยมันบ่มี
ต้องเกิดตูด ของเฮา
เพื่อคือบอกกินหน่อยพักอันนี้เนาะ เพื่อคือบอกกินอย่าบักบวบเนี่ยเออก็แม่เพื่อคือบอกกินอย่าบัก หาว่าเออ แอบไปรุ่น
แซ่บบ่
เพื่อคือบอกกิน
ย่านพิษหน่อไม้ กินไม่ได้ เขาเบื่อแน่อย่ามาห้ามท้องอืด
ถ้าบริษัทกับเบื่อกินได้
เออเขามาใส่ข้าวเบื่อ หน่อไม้อีกแล้วหน่อไม้ไผ่บ้าน
อืมมันไม่ใช่ป่า
หน่อไม้ไผ่ป่าน่ะกินได้อยู่ซะ ไผ่บ้านยันพิษอืมกินเลย
มีกระดุม อืม
แขนน่ะเป็นอิหยังเนาะผู้เกานั่นแดงเนยเป็นตุ่มง่ายเลยเนย
อืม
บ่ได้ฉีดยงฉีดยา
ทำทำเรื่องบดี
คันได้ฉีดยาแล้วก็แค่แน่ อากาศก็เริ่มจะกลับมาร้อนแน่แล้วเด้ มื้อนี้ก็เริ่มร้อนแน่แล้วล่ะ แซ่บบ่
จุจีก็ใส่แน่จุจี
จุจีก็เริ่มมีแล้ว
อืมแพงเลย
เห็นเขาเจ้าไปอันกลคุยเบ้า
เดือนสาม จะนั่งแล้ว
อืม ป้าเธอกินผักเก่งเลย เชียงเลย
กรอบ
ห้ามหน่อยก็นอนพี่น้อง
กบแล้วเก็บมาใหม่เลย พับก่อน
เออพี่ฟ้า ไปเฮ็ดเค็มมันมีแต่ตก
อืมแบ่งอีกหน่อย แบ่งอีกบ่หรือพอ พอบ่
ลูกชิ้นเชียงเลย เชียงเลย ลูกชิ้นจ้ะกินกับบ่เบิด
อืม กินบ่เบิด
กินหมดละ กระโพด
ซื่อๆค่ะกินบ่เบิดซื่อ
กระโพดกระบด บักกระโพดกาบดเศร้าบาทเศร้าบาทเศร้าบาทเนี่ยก็เศร้าบาทเบิด
สบายดีพี่น้อง เออชาวบาทเบิดแม่น้ำบ่เบิดปานนี้ดอก
ลูกชิ้นกาเศร้าบาท
อืมลูกชิ้นเก้าบาทแม่นอยู่
ๆเนี่ยในสบาทมันหนึ่ง
และ
จักแหละไม่ใช่ว่ายังชาวบาทเบิด
เฮาและเฮาอ่ะ เออ
โอ้ทั้งรุมบัด
แล้วก็
เขาก็เอาตัวงามขึ้นโซ่เนาะทั้งรุมก็บ่งามเลย เออ วิ่งอะเด้อเซมาเด้อ
และและและบักกะโพดนะจะพันก่อน
เอาให้ฟังกินนะ
มันง่ายนะ
มีงามอืม
หาสิบบาทใช่ปะ เขาอยากให้จุ่มเขาสื่อได้หามันงามบางทึง
หัว เป็นว่าการขาเขาอะ
พวกหนา
อันนี้เรียกว่า อันนั้นเนี่ยแม่เออไม่เขาอยากให้เขาอยากให้เจ้าสื่อเลย อยากให้ ให้เราได้เงินให้เราได้เงินให้แบบเนี้ย
อืม
เอาหัวใจ
จะว่าบ่
แย่หัวแย่ ทายแพงกัน
อ่าของฟ้าถูกก็เจ้าบาทเก้าบาท
ห้าสิบบาท
เอาอีกบ่ตักอีกบ่แกงมาใหม่
ใจว่าเฉยๆหน่อยไม่ขาวยาแล้ว
เอา อีกหน่อยอีแม่อีแม่ เบิ้งมันเหลือหน่อยอะไร โอ้ใช่
ทำก็มันบ่ทำกินดีดาเขาจะบอกเลย
อืม
นั่นแหละ ปวดปาก
ตกจุดเดียวกัน อ่า อืมอันนี้ โคตรมันเลย ตลาดบ่ น้อยแต่น้อยโคตร
เดินมาพริก
เผ็ดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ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 
อืมหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวคิด
น่ะพริกไทยที่หมามันบ่ได้เผ็ดได้แกงนะเดี๋ยวจะพริกนะ แต่พริกบักละลายเนาะลี พริกบ่เผ็ดแท้
พี่เขาบ่เพชรบ่
เฮ้ยมันพริกมันใส่ถึงหาหกหน่วยแต่เบิดเลยตัวนี้ซื้อตลาดนะ ยังบ่เผ็ดอยู่ฮะแล้วใส่มาพริกรส
อืม อืม
กูจะมากัด
นี่บอกกระโพดนะ
เขายังมาอิ่มเขา
เมื่อกินลูกพริกเนี่ยจะลูก เขากินบ่มัก มักลูกพริกแดง
หายเพชรแหละ
มันเพชรแล้ว
ชื่อลูกโล
น้องเนยกัดบ่นี่
เข้าเข้ายิบ
มันเขาจะเอาตัวแดงค่ะบ่มักแท้
มันตัวแดงตัวเหลือง
อืม
เคยมานอนต่อบ่ เลือกน้ำใหม่ให้นี่
ถ้าว่าอันตอนน้ำใหม่ได้สีสีเขียวน่ะ มันได้นะ ได้
น้ำใหม่มันบ่หลายพี่น้อง
พริก อืม
แล้วก็
ไปทำก็ใส่ลงพริกแล้วฮะ ชาวบ้านน่ะมันบ่เผ็ด
นั่นบนเพชรแกงนั่นไอ้พริกล็อกเจ้าผู้มัก
เอา เนยกัดบักพริกก็มันสิเผ็ดนี่
สวัสดีค่ะเพิ่นกัดหนึ่งบักพริก
แล้วคือใจบักพริก
มันเท่านั้นใส่มาพริกรอ มันบ่เผ็ดแต่จี้มือเอารอใส่เดี๋ยวเขาเจ้าบ่กินเผ็ด
เธอจักหมาคือตำตำ
ทำไมมันพริกแต่ตัวเองพ่อสิบหมากใส่ที่เบิดหมด มันขาวๆน่ะ
อืม
ให้มันดีใส่เบิดเก็บมา
ตัวเขาซื้อมาวันนี้
อืม บ่มันมานะมันยะนางกับมัน ยอดอันนี้เด้มันอื้อเนี่ย
เออ
เห็ดหูหนูแน่น่ะ
นึกว่าตัวเมื่อวานมันเผ็ดได
บ่ บ่ได้แม่นตัวนั้นบ่ได้ใส่
อืมอืม
ใส่น้ำทงยางอ่ะ
พบกันใหม่พี่น้องสำบายด
เออลูกีชิ้นคือจะสุกว่ะ